ปีเดียวแปดเก้าสิบสอบ
เฮ็ดหน้าบ้านเอา
นี่มันได้จักสอบนี่คันเฮาไปสี
ห้าสิบ
โลห้าสิบโอ้ถือว่าถูกได้นี่อยู่เซคักเนาะ ข่อยหาก็เคยเห็นได้นี่ โอ้ย <laughs> หันมาทางนี้ก็เขาซุกไปแล้วสองรอบแม่นอากาศดี ต้มปลาคอ ปิ้งปลาคอพี่น้อง
มาเมื่อไหร่ที่มา
สบายดีพี่น้องป่องปายเบิดสุขูสุคน ทักทายพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตาดำสาวลาวใต้ พาพี่น้องมายามบ้านปู่บ้านย่าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกบ่
มาเดี๋ยวไปว่าเขาไปแต่เขาก็ที
โดย มื้อนี้พาพี่น้องมายามบ้านปู่บ้านย่าเด้อ มาปั่นข้าวพี่น้อง เอ้า พาพี่น้องมาปั่นข้าว เฮาอยู่หน้าพี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าเด้อมื้อนี้เด้อ พามาปั่นข้าวเด้อมาปั่นข้าวซอยปูซอยหญ้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กำลังเอารถปั่นข้าวมาแล้วก็เอารถมาขนข้าวเมื่อในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ ทางเขามันยากยาก นี่แม่นหน้า ปู่กับย่าเด้อพี่น้องเด้อนี่หน้าปู่กับย่า นี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด หน้าอยู่นี่แหละตอนช่วงนั้นเฮามาเนาะเขาไปเบิ่งย้อนหลังได้บางเดือนก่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 อนว่าซั่นซะพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะข่อยสิหนีก่อนจากนี่ ย้านมันสิกีดทางเขา เออ ยังหาทางออกทางเขาบ่ทันได้พี่น้องนี่ สิเอารถมาปั่นข้าว เด้อพี่น้องนี่ ตอนนี้เพิ่นก็อันนั้น ถอยรถปั่นข้าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วซ้ำสิได้เนาะพี่น้องนี่ เฮาสิพามาเบิ่งข้าว นี่เด้อข้าว อยู่ในเล้าเฮาพี่น้องนี่เฮาสิเอามาปั่นนี่แหละพี่น้อง นี่ ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปู่กับย่าว่าข้าวบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเฮ็ดแต่พอแบบว่า ส่ำกินปันพี่ปันน้องว่าซั่นซะ นี่ก็สิเป็นเป็นตูบนาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อของปู่กับย่านี่หันมาทางนี้ก็สิเห็นพี่เห็นน้องพี่น้อง มีพี่มีน้องมีปู่มีย่ามีลูกมีหลานพี่น้องว่าซั่นซะอันนี้ก็เป็นปู่เนาะพี่น้องแล้วก็กับหลานน้อย อยู่เทิงก็เป็นพ่อใหญ่แก้วเพิ่นกำลังสิเกียม
นี่หัวหน้าปั้นเขาเพิ่นนี่
มาอันนั้น ใส่หัวหน้าปั่นข้าวปู่นี่บ่ผู้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนี่บ่เนี่ยหัวหน้าคืออยู่ดอกเราเนาะ
นี่ดู
นี่มีพี่มีน้องแหละพี่น้องเอ้ยมาช่วยกัน นี่ สบายดีพ่อแก้วจะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้วิ่งมาราธอน
ปั้นเขา
เอิ้นพี่น้องมาปั่นข้าวซอยแหน่ติ
เขาสิมาเอาไก่
เอ้าบ่ไกลดอก
ทาง ทางเขามา หลายกิโล
แม่นเนาะ บ่ไกลดอกมาปั่นข้าวซอยลุงแก้วแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้เพิ่นเกียม เต็มสุด
ลืมลืมสมมือ
ซบมือเอออยู่รถหั้นนี่คงบ่เอามาอยู่รถจักร
แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นพี่น้องมาปั่นข้าวเรือนพ่อแก้วเด้อ
เดี๋ยวเอากุญแจรถไปแล้ว
บ่จะเอาไปไส
เดี๋ยวดิ
นี่ย่ากำลังนึ่งข้าวเนาะพี่น้อง นี่
อันนี้อยู่หน้าอยู่ได้อย่างนี้กันกันจะเอาโซ่ให้มันเอามาให้
ปลาหยัง
นี่
อืมตัวใหญ่นี่บ่
มาซ้ำกันนี่เดียว
เอามาที่จะสองโล เอามาเผา
ก็โซ่มือแดงให้มันเอา
กำลังนึ่งข้าว
ห้าโลครึ่งเลยอยู่หันแม่เอ้ยเอามาเผาอยู่เรือน
แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เออจังเอา
มีสองกี่ไฟ ไฟธรรมศาสตร์ย่าเรากำลังนึ่งข้าว นี่มาทางเฮือนครัวเฮานี่พี่น้องนี่ มาเบิ่งคุณยายเราสิล้างผัก ข้อยก็ลืมถามว่าอันเอาจักโลข้อยก็บ่จักนะหั่น ผักมันบ่พอกันดอก
ผักธรรมศาสตร์เฮามันซื้อไม่ให้ไป
แม่นบ่ บ่อึดบ่
ผักสมัครสมัครนี่ข้อยก็เก็บมาอยู่กินเบิดสบ่
อืมโอเคคันซั้น
เอาแกงสิมาบ่
ย่าว่าบ่อึด
รออยู่ที่ไหน
น้ำเฮาก็น้ำอันนั้นอะไรนี่พี่น้องน้ำอิ้ว
ไปด่างอยู่พุ่นโลดเนาะ
แม่นน้ำอิ้วหั้นเด้น้ำอิ้วอยู่พู้น
ด่างอยู่กอกซ้ำใหญ่
พามาลิ้นนา
แก้รถได้ลูก
กะแจรถบ่รู้แหล้ว
เอ้รถในกระเป๋า เออแม่นกระเป๋าเบิ่งนั่นไงบ่ในกระเป๋า
อือ ทางไกล พามาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่ น้ำเฮาใช้น้ำอิ้วเด้อพี่น้องหั้นเด้น้ำอิ้ว บ้านเจ้ายังมีบ่พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เด้อบ้านเจ้ายังมีบ่นี่ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีห้องน้ำห้องในเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่เด้อมีแต่ว่า เข้าป่าพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซา เนาะ นี่สวนผักอีแม่ เลาเฮ็ด นาเลาก็เป็นตาแพงตาแพงเถียงนาเลา นี่ พ่อใหญ่แก้วเฮ็ด ของปิ้งลูกชิ้นเนาะพี่น้อง
เขาไปที่ลาน
เพราะว่าเราบ่ได้มีกระทะเราบ่มีน้ำมันเราก็สิแบบปิ้งเอา
เจ้าคนเจ้าของเขาเจ้าพันลำนี่
อืม
สุดนี่วะ สองคนกับผู้ใด
กูบ่ฮู้นะกูเสียสาง
บ่บ่เราอ่านพ่อบ่
นี่
มาเฮ็ดกิน
พ่อครัวก็มีเด้อพี่น้องนี่ เผาปลา
แกงเลยลูกเด้อ
ฮะ
แกงเบิ่งอีเบิ่งหันเต็มอยู่เลยเอามากินเดี๋ยวเอามาเตะเขาเสียมาเตะมา
ห่วยปล่อยก็ปล่อยแล้วกินแบบเบิดก็ที่จะไป เอากินน้ำกินปลาให้เขาคนที่
นี่อย่างผู้ใดปล่อย
โอ้ยผู้ดีจะปั้นแล้วเขาก็เผาถ่าอยู่นี่
ทางนี้ก็ประชาสัมพันธ์กัน
ผู้ใด ไปหน้าไผไปหน้าไผบัดนี้
ในบ้าน
สมบัติก็ยังบ่ทันได้
บ่ได้ไปดอกสมบัติหันมันสิเมื่อในบ้าน
เจอเราอยู่บ้านพูน เฒ่าจะปั้นมันก็ปั้นแต่ว่าว่าจะเดียวพอ
ปล่อยมาไว้ได้ผ่า
นี่
ทันเดียว
มายุ่นเขาซอยเขาหน่อยดูเด้อ
ปู่กับย่าผู้ใดอยากเห็น ข้าวเฮานี่ไร่ไร่ไร่หลายบ่แม่ปีนี้
บ่ได้ทอปีเดียวดอกปีเดียวมันแปดเก้าสิบศพพุ่น
ได้ดอกด้วยเราสิได้จังเราเฮ็ดหน้าบ้านเอา
นี่มันได้จักสอบนี่คันเราไปสี
จักแล้วเขาตวงกันอยู่นี่ดีว่าสิหาหกสิบศพ
กับร้านเราเขาบ่ได้เฮ็ดหน้าดอกก็มาเฝ้าชื่อเป็นคนเฝ้า
เออ มีปูเสาฟาบ <laughs> มีปูเสาฟาบอยู่เด้เด้อพี่น้องเด้อเออ นี่
เห็นหนังสือไว้ที่สมนอนใช่ไหม
ไล่บ่ห้าสิบแหม่
อีมนมันเฮ็ดเอาสอบไปนี่เราเฮ็ดสี่สอบผมสิบ่ได้หลาย
จัก
อืม
กว่าอีมนบ่
ว่าประมาณทีเนาะ มันประมาณ ยอกยอก
เด้พี่น้อง
อันนี้
มีการยาเราสิแบ่งไว้ต้มน้ำ
ตุ่มคิดเพศเท่านี้ดิ
นี่บ่บัวมาไทยหน้าจ้ะ
อืม ปิ้งน้ำต้มน้ำโลเท่าไรแม่เดี๋ยวนี้คันเข้าขายนี่
ห้าสิบห้าสิบ
โลห้าสิบ
อืม
โอ้ถือว่าถูกได้นี่อยู่เซ่นี่เป็นแสน
ถึกมีว่าซื้ออยู่กับบ้านนี่เด้อ มันตลาดเขาแปดสิบพุ่น
อยู่เซ่โลละแสนผุนไหนแม่แสนสาวผุน อืม
นี่ว่าคนเฮือนเดียวหรอกเขามา
นี่ปลาคอ
มีไปตึกไปฮักเขากับ รายได้เดียวหลุดหน่อยไม่ใช่เขาได้ให้ห้าสิบ
อืม
ที่ว่าซื้อขึ้นนี่ซีโร่ซีโร่ครึ่งมันเอาลำสองแสนสาว
อยู่ในเมืองนี่นี่ไซส์หน่อยก็ราคาหนึ่งไซส์ใหญ่ก็แพงขึ้น
แมน
เบิ่งปีที่ห่า
นี่ตัวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง
ลูกชายทะเบียจ้ะ
เถียงนาน้อย
น่าหน่อยไม่เคยได้นอนปี
ถ่ายครับครับ
ทายเป็นทายแล้ว โอ้คักเนาะข่อยฮักก็เคยเห็นเลยนี่
เอาอะ
พ่อบอกโอ้ เอาไปอิงไว้พุ่นที่พอมันสิล้อมพูนพูนไว้แจ้หัวพูนเด้อ เออโอเค เอาก็เอาเสือสีขาว
ยังไงล่ะฮะ
เออไงก็ย่างพอเบียกข่อย เพิ่นย่านเมียไง ข้าวเดียวแล้วได้นี่พี่น้องมันเฮ็ดไว้เป็นไว้เลย โอ้ ลงพูน อืม โอ้ย <laughs> โอ้ยหาว่า เออ หันมาทางนี่ก็ข้าวสุกไปแล้วสองรอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ปลาก็ ปิ้งไปหลายรอบเนาะ ปิ้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิหมดอยู่ในกระสังโตอีเมลามา หิวข้าวแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย จะแม่นอากาศดี ธรรมศาสตร์ด่วนๆโลดพี่น้อง นี่นางตาลไปซื้อน้ำก่อน กับปอกมากระลอกปอกมาแม่ครัวก่อนจักบาท อืมจะแม่นงามเขา
หอมบ่หอมนี่แหละ
ไป งามมันเด้อแท้
ว่าแต่จุนจะเอามาให้อยู่สิได้อยู่ว่าถึงจะได้ ว่าโยนหม้อเขามาให้อ้ายบ่ โยน ได้มาให้อยู่ว่านี่
เขาเอาเมื่อแล้วอีแม่ตอนนั้นกะ ยังนะหันแม่น้อยหนึ่ง มัน คือว่าแหละมันกินแต่เฟอแต่มี
ก็ยังอยู่ดอกนี่ นี่เขาก็ไม่ที่ห้องแต่จุนเตรียมมาให้ จุนมาหา
ตบปลาคอก็แล้วแหละ
เรียบร้อย
โหน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจ้องหัน ห่อนข่อย
มันดาดมือ
หูขาดอ่ะเรื่องตักตักตัก
กินข้าวเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ยังบืนมานำเขา
หอดเวลากินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันฮักกะแดวเนาะพี่น้องเนาะดี
ที่ที่ไรเสือฟาง
ต้มปลาคอ
เออ
ปิ้งปลาคอพี่น้องเด้
เอามาเบิดหันที่มาไว้ที่
มัดเอาหรอบ่ แต่มัดเอาหรอบ่ปกติ
หั่นปลาคอ
พันไรไงพันลำพันสีดอยก็ได้พันขาวบ่ให้
แต่แสบเนาะ
บอกยองเลย
เป้สังเกตเอิญเนี่ยเอิญถ้าคือบ่มีไผอยากกิน
เขาบอกกินเขาก็กินโดด
ข่อยสิจะบอกเขากินข่อยสิเขาได้กับน้องไผ่ข่อย
เออ เออ
ห่วย
พอสิใส่ได้นี่
เอิญเนี่ยเอิญซ่าเขากับน้องไผ่ข่อยนี่ได้
เรียบร้อยได้นี่
เออเออนี่ดินี่นี่ปลาบัง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวสามัคคีเด้อบาดนี่
แม่เด้ อย่างจอยหน้า
นี่
กินหมู
แซ่บเด้อกินแนวนี้พี่น้อง
ประกอบไปติ
บ้านแต่
เอาพวงหยืดไปให้เพิ่นแน่แม่บาทหนึ่งแม่เด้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 แม่น
นี่นี่นี่บวงนี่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 เอา
จะกิน
อ้าวแดะ
แต่จะกินเขาก็อย่างบอกข่อยที่
เบี้ยเดี๋ยวมันมาหนีมาหยานให้เขา
มาป้อนมันโลดมึง
นี่ หัวหน้า งาน สิไปทำงานต่อบ่นี่บ่อยู่ไสพอ
มันว่าดิ ทางเดีย
อยู่ในเมืองพูน
ไม่กลาง
โอ้รับงานหลายเนาะพี่น้องเนาะ หารับจ้าง
ไปหาถุงก็ติกูสิไปใส่หัวป่า ขามึงยังเป็นห่วงไม่เอา
อืม
หัวแก้ว คือแมวมึงเด้อ อื่นนี่จะไปโอ้ยถอนบ่มืออื่น ถอนแน่มืออื่น
เห็นยัง
แค่เดือนนึงเนี่ยนี่ขึ้นนี่เบิดขึ้นไม่นอนค่ะ อีมาแต่หน้าหัน สองโมงยังสิบสี่ ไปทิพย์กับมานอนย่างรอไปรอมาไปกินยาอีก เบิดได้ดิ ตัวสียำมุมี่มุมี่ก็ได้เด่นเดียวตามมัน
ตอนนี้ก็เสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ภารกิจของพ่อใหญ่แก้วเนาะกิจการของเฮือน ว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสพาพี่น้องมายามเฮือนย่าบ้านย่าบ้านปู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทั้งหมดแม่น หาสิบสี่สอบพี่น้อง ส่วนผู้ที่เขาจะมาปั่นข้าวให้เฮาหันแม่นว่าเฮาปั่นให้เพิ่นสี่สอบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอิตาดำก็บ่ฮู้เนาะคือว่าแบบว่าเออจ้างบ่หรือว่าจังไดที่จริงแล้วเพิ่นแลกกันเนาะ ผู้เพิ่นมารับปั่นหันแม่นว่า ปกติแม่นเพิ่นสิไล่อ่า ซาวสอบหันต่อสอบหนึ่งเนาะเพิ่นสิเอาพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาเป็นเงินแต่ว่าเพิ่นเอาเป็นข้าว ก็ดีคือกันเนาะพี่น้องถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าซั่นซะ ขอมกขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิขนข้าวเข้าเมื่อในบ้านเนาะเอาเมื่อไว้เฮือน อันนี้แม่นอยู่หน้าเนาะพี่น้อง
ได้รถชิ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวสิพามาหลินใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเนาะ ไปแล้ว
ฝากติดตาม อี พี หน้าพี่น้องว่าสันซะ คลิปนี้ก็สิบ่ได้เห็นเจ้าของช่องหลายเด้อเพราะว่าเป็นมือกล้องเองมันยากเนาะก็อยากเอาบรรยากาศ ทางนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งคัน สิอันนั้นให้ ร้านไอ้แก้วถ่ายให้ย้านเพิ่นบ่ถนัดนะเนาะย้านภาพมันกระดุกเนาะ ว่าสันซะพี่น้องอ่ะขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กด Subscribe ไปก่อนพี่น้อง
ที่เมื่อ
มื้อหน้าสิพามาใหม่เด้อ
แล้วมันสิขี่น้ำหมัก
อ่ะสบายดีพ่อแก้ว <laughs> เมื่อยบ่
ไง
แม่นกิจการของเฮือนเนาะ
<laughs>
อ่าว่าสั่นซะ
จอดหันแดก็ได้ก็บอก